เดี๋ยวมาดูกันว่ารอก อ่าไอรอนแมนจะเอาอยู่หรือเปล่านะว่าวตัวนี้นั่งพิษนะ มา
Sorry ass D J.
โย what's up สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังอีซีเบอร์คนกันลุยนะวันนี้ วันนี้มึงจะมาทดสอบว่าวตัวนี้ทุกคน
มันก็บี
อะ นี่ทุกคนดู กลับรอกทุกคนดู ว่าวตัวนี้สวยนะดูรอก กลับกันไปที่นี้ทุกคนตากล้อง เป็นไงสวยไหมเข้ามุมนี้ไหมดี เดี๋ยวมาดูกันว่ารอก อ่าไอรอนแมนจะเอาอยู่หรือเปล่านะว่าวตัวนี้นั่งพิษนะ มา โอเคเดี๋ยวมึงไอ้มึงไอ้มึงพิษโยนนะเดี๋ยวมึงพิษชอบโยน มึงพิษชอบโยนหรือว่า อันนี้
เฮ้ยบางทีอย่าตั้งแบบนั้นเลยสกปรก
โอ้ย ของจริงทุกคนบอกเลย เจ้าของรอกของจริง เอาอยู่ใช่ไหมนี่
อยู่และกิฟกิฟปาลี
กิปปาลีเหรอ อยู่ไม่อยู่ก็รู้เรื่องแหละแต่เดียวเนาะ เอาถ่ายกล้อง เอามา
เห็นรุดลันกันนะ
รุลันเอาถือกล้อง ยอดอยู่แล้วตากล้องเรา นี่ทุกคน ไป วิทย์พาไปนู่นเลย
อันเนี้ย
ลมน่าจะไปฝั่งนู้นวิทย์เหรอ วิทย์ลงไปนู่นฝั่งนู้น ลงไปฝั่งนู้น นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งหญ้าสวรรณา เราจะมาทดสอบว่าวกับสายเชือก อาร์ พี ตอนนี้เชือกที่เราสายใช้สายก็จะเป็นใช้สาย พี อี แปดจุดแปด แล้วก็ว่าวที่เราใช้ขนาด แปดจุดห้า มาดูกันว่าหมดรอกพอดี พร้อมไหมวิทย์ ลมมาไหม ทำให้ตรง พร้อมไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง พร้อมมาหนึ่งสองสาม โอ้โหหนักมากทุกคน อืม อืม แต่ก็หนักมาก ไม่มีลมเลยพอเอาเขาจริงกันทำไมอ่ะ มึงพีทไม่มีลมไหม
ลงมาทางนี้เหรอ
อ๋อโอเคตัวตีตัวตี มึงพีทรอกนี้ใช้ได้นะ
ทำไมอ่ะ
มันมันไอ้นู่นดีกันนะอันน่าลงมาแล้วพีทแต่งสายดีกันละกันละกัน
ทำไมอะไรดี
พร้อมไหมพร้อมไหม บน เอาไหมพีทโยนไหม ครับผม อืมรุนเร็ว
โอ้โห
ใจเย็นๆเอาพร้อมไหม พร้อมบน ลั่น อุ้ยลูกรันมาถ่ายที่โลกรันมาถ่ายที่โลก ผมพี่ทำไมเหรอ
เป็นไรเนี่ย
ใจเย็นทุกคนไปนึงที่เลยที่เลยที่เลย ครับครับเดี๋ยวใจเย็นแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว ของแท้แล้ววางยาแล้ว โอเควิทย์พร้อม ปุ๊บ เล่น ปล่อยท้ายเลยอ่ะ มันลำบากมากเลยทุกคนเพราะว่าลมมันไม่ค่อยดี
ไม่ได้
แต่ตอนนี้ <laughs> ขี้แตกแล้วทุกคนโอเคคัสก่อน
ปิดเลยไหม
คัสก่อนคัสก่อน มาทุกคนเดี๋ยวเราให้เจ้าของเบ็ดเล่นเองเลยนะเดี๋ยวมึงจะไปบนให้นะ
ไม่เอาไม่ขึ้น
เดี๋ยวมันไปโดน
โอเคโอเคมาลูกมากับปะมากับปะมา มาทางหลังมาทางหลัง
เดี๋ยว
เออที่ฟานต้าบนนะเดี๋ยวนะ ไปทุกคน นี่มึงจะมาเป็นคนบนเองคนบนแล้วมึงพิษไอ้มึงพิษลากนางพิษวิ่งเลย มาทุกคนมาดูกันว่าจะขึ้นไหมนะ หนึ่งสองสามวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่ง ตากล้องวิ่งไง มังฟิตวิ่งเร็วๆ ครับผม
ให้ฟันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวป้าโบนให้สักทีก่อนนะป้าโบนสักทีนะ มังฟิตวิ่งให้เร็วเลยนะ วิ่งเหมือนลากปลาฟิตหนึ่งสองสาม ไปเลยคนโอ้โห ไปสวยไปเลย ทุกคน ขึ้นนะไม่รู้โดนลมไหมแต่ว่า เออ เป็นไงพิษโดนลมไหม
อย่าจมนม
ลมมาแรงพิษวิ่งเลย อ่าอ่าโดนแล้วโดนแล้ว เป็นไงเป็นไง หมดสายแล้วเหรอ ขึ้นโรยนะทุกคนดู ทุกคน ผ่านแล้ว เรียบร้อยทุกคนไปเก็บ มาเร็วรีบมาเก็บ ครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าว่าวกับรอกเดี๋ยวมาดูรอกว่าเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างตาก็อ่าเจ้าของรอก รอกโอเคไหม ครับ โอเค ฮะ สรุปว่าโอเคไหมรอก มาดูสิกับว่าว นี่ทุกคน อืมไหนไหนทำไมดิ มามาตั้งก่อนตั้งก่อนมา ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวป้าตั้งรอกกับว่าวก่อนนะโอเค เอาตากล้องตั้งรอกไว้
ตั้งรถไหน
ตั้งข้างว่าว มาทุกคน นี่ทุกคน ว่าวกับรอกชุดนี้ สรุปเลยว่าลมไม่ค่อยแรง ถ้าลมแรงเราจะได้รู้ว่ามันลากดังกลากไหมทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะฝากกดไลค์กดแชร์และตามอะไรคลิปปืนต่อจริงพี่ผมเป็นระปืด สวย